ทำไมต้องมีความรู้พื้นฐานการกินและการฝึกครับและทำไมต้องก็คือผ่านบททดสอบของการฝึกไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบครับนี่ก็คือการฝึก เอช ไอ ไอ ที นะครับก็ผมเคลียร์หน้าเรื่อง เอช ไอ ไอ ที นะครับมันคือโซน ก็คือ circuit มันคือการออกกำลังกายเป็นรอบๆคุณจะฝึกช้าฝึกเร็วก็แล้วแต่ circuit มันเป็นรอบๆแต่ เอช ไอ ไอ ที นะครับก็คือการฝึก High Interval High Intensity Interval Training ครับในการอัด อัตราการเต้นของหัวใจก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ผมบอกเลยว่าไม่สามารถพูดเป็นคำๆได้นะครับซึ่งคนคนนั้นจะต้องมีพื้นฐานพื้นฐานท่าออกกำลังกายนะครับเช่นวิ basic อะ compound exercise ที่จะต้องแน่นก่อนนะครับอย่างน้อยหกเดือนหนึ่งปีอะไรพวกนี้มันถึงจะสามารถฝึกพุ่งหลังได้โหดๆนะครับอ้าวผมจะไม่บอกวิธีการฝึกนะครับก็ฝึกวันนี้สิบครั้งก็พัก ไม่เกินหนึ่งนาทีก็ใส่ไม่เกินหนึ่งนาทีใส่ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณหมดแรงนะครับเริ่มว่าฟื้นไม่ทันก็เหลียดเป็นนาทีครึ่งก็ขยับไปก็คือคุณต้องฟังร่างกายตัวเองให้เป็นนะครับวันนี้ผมอาจจะพักสี่สิบห้าวินาทีอะไรก็ว่าก็ไปก่อนเลยครับสิบเซตใส่สิบเซตใส่สิบเซตใส่ครับ สิบเซตว่าสิบครั้งใส่ครับอ้าว เราเรามาทำความเข้าใจว่าทำไมเราจะต้องมีพื้นฐานการกินการฝึกและต้องบทว่าพื้นฐานครับพื้นฐานในค่าของ power exercise เช่นดึงข้อขึ้นวิดพื้นไอ้ dip ขึ้นหลักๆอะ squat jump squat jump เป็นเพราะว่าในสักวันหนึ่งนะครับเมื่อชีวิตคุณดำเนินไปเรื่อยๆนะครับคนเราด้วยสัญชาตญาณมนุษย์มันจะเกิดกิเลสนะครับ กิเลสเมื่อเรามีกิเลสวัตถุสิ่งของครอบงำนะครับเราก็จะเห็นว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคือความสุขที่แท้จริงนะครับ เราก็จะคือเราจะไม่ดูแลสุขภาพเราจะก็จะกลับมาครับเป็นหุ่นคางคกทรงเบาหวานแดกนะครับแดกตามใจปากเหมือนเดิมนะครับนี่คือสัญชาตญาณมนุษย์เช่นผู้ชายมันจะมีหลักๆนะครับหนึ่งก็คืออ้วนเป็นโรคพอออกกำลังกายมาก็คือรูปร่างเริ่มเปลี่ยนสุขภาพเริ่มดีปุ๊บไปกลับไปเจอสังคมที่ว่าสังคมเหล้าสังคมปาร์ตี้ก็กลับไปแดกอ้วนเหมือนเดิมอีกนะครับสองก็คือ ผู้ชายก็ส่วนมากจะมีเรื่องติดผู้หญิงนะครับงมงายพอเราพอเราติดผู้หญิงครับงมงายครับงมงายแล้วก็จะคิดว่าความสุขที่แท้จริงสุดท้ายคุณก็ปล่อยตัวเองกินตามใจปากตามใจแฟนคุณนะอ้วนเหมือนเดิมนะครับ สามแล้วก็คือมนุษย์เราทุกคนจะเกิดกิเลสนะครับในเรื่องของวัตถุสิ่งของนะครับเมื่อเราเห็นว่าวัตถุสิ่งของมันมีความสุขที่แท้จริงก็เราก็จะปล่อยตัวนะครับเราก็จะปล่อยตัวอ้วนกลับไปเหมือนสภาพเหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือพื้นฐานนะครับที่ว่าทำไมในเมื่อสักวันหนึ่งเราจะกลับมานะครับกลับมาอยากกลับมาหุ่นดีเหมือนเดิมนะถ้าคุณไม่มีความรู้พื้นฐานพวกนี้นะ คุณก็จะคุณก็จะงมเข็มไม่ให้ในมหาสมุทรแต่เมื่อคุณครับคุณได้ผ่านพื้นฐานตรงนี้ไปจากผมนะครับคุณก็จะกลับมาได้ง่ายครับ เช่นคุณก็คือสมมติว่าคุณไปหลงวัตถุนะครับ สิ่งของเอาคิดง่ายๆนะผู้ชายรถแต่งไอ้พวกรถไม่ว่ารถอะไรมอเตอร์ไซค์อะไรเมื่อเราหลงไปแล้วปุ๊บ เราจะกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองอ่ะมันยากนะครับ เพราะว่าถ้าหลงอะไรแบบหัวปักหัวปั๊มนะครับ เราก็จะหลงกับสิ่งสิ่งนั้นโดยที่เราก็ลืมว่าเออแม่งเดี๋ยวกูก็ต้องกลับมาดูแลสุขภาพนะครับ ก็คุณจะปล่อยตัวเองอ้วนนะครับ สักวันหนึ่งพอคุณโรคถามหาคุณเป็นอะไรขึ้นมาปุ๊บ ผมถามหน่อย แล้วคุณถ้าคุณไม่มีความรู้พื้นฐานพวกนี้นะครับ คุณจะกลับยังไงครับ อย่างเช่นผมนะครับ ถึงผมปล่อยตัวเองอ้วน เดี๋ยวผมก็กลับมาได้ เพราะผมมีความรู้นะครับ ส่วนคนถ้าคุณไม่ผ่านพื้นฐานเอาผมถามหน่อยครับ เมื่อคุณผ่านก็คือคุณไม่ผ่านพื้นฐานคุณก็คือกลับไปอ้วนเนี่ยคุณจะเริ่มยังไงกลับมา แต่เมื่อคุณผ่านพื้นฐานการฝึกจากผมไปนะครับ สักวันหนึ่งคุณอยากกลับมานะครับ คุณก็ยังเออกลับมาได้ เอ้ย มันจะต้องกินแบบนี้นี่ว่าฮะ มันจะต้องกินแบบนี้ มันจะต้องฝึกพื้นฐานแบบนี้ นี่คือพื้นฐานนะครับกลุ่มปิดตอนนี้ที่เราฝึกกันพื้นฐานสำคัญมากๆนะครับ ในวันที่คุณนะครับ หันเหนะครับ ก็คือหันเหไปทางอื่นครับกำลังหลุดวงโคจรนะครับ แต่ก็คือเมื่อสักวันคุณต้องการที่จะกลับมานะครับ คุณก็ยังกลับมาได้นะครับ เพื่อคุณผ่านบททดสอบพื้นฐานพวกนี้ไปได้หมดแล้วนะครับ